สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและในวันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมวันนี้เราทำอะไรผมวันนี้ครับก็อยู่กันอยู่กันในแมพ Plant's Simulator ผมกับแมพแจกนะครับผมอ่ะวันนี้เป็นแมพฉลอง เก้าร้อย ซับนะครับผมอ่ะโอเคก็ก่อนที่จะไปชมเนี่ยฝากทุกคนครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยเนาะเพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับเมื่อเราเริ่มมาเราก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับผมอ่ะเราก็จะมีเรามาสตาร์ทนะครับให้เราเดินเข้ามาครับผมอ่ะก็จะมีอะไรบอกผมอ่ะสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นกด tutorial ผมเดี๋ยวผมมารีวิวคลิปหน้ากันเพราะว่าตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับผมอ่ะเรามากด start ดีกว่าครับผมอ่านี่นี่ผมเมื่อเราเริ่มขึ้นมาก็จะเจอกับตัว rebirth ผมซึ่งตัวนี้ผมก็สามารถ rebirth ได้มาเราก็สามารถมาดูราคาได้เนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยก็กด exit ตอนนี้ก็เป็น scoreboard setting นะครับผมอ่ะเดี๋ยวยังไม่มาเนาะก็ตอนแรกยังจะไม่มีสกอร์นะผมให้เราเดินออกไปผมปุ๊บนี่ผมก็จะมีสกอร์พร้อมกับวิธีการเล่นอีกรอบหนึ่งครับผมอ่าแล้วก็มีโฮผมสำหรับวิธีการเล่นผมให้เราเดินไปที่ฟาร์มด้านหน้าเนาะส่วนถามว่าเอ้าพื้นที่ตัวนี้ก็มีทำไมไม่ปลูก มันปลูกไม่ได้ <laughs> บางทีสำหรับ texture นี่ผมก็ไปทำขึ้นมาเองผมโคตรยากบอกเลยอ่าโอเคผมมาเดี๋ยวตรงนี้ผมน่าจะต้องแก้ผมว่ามันจะมี skill ที่มันจะมาอยู่ช่องตรงนี้อยู่เนาะอืมโอเคมาครับผมมาเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยดีกว่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ไป shop นะครับผมอ่ะก็ตรงนู้นกับตรงนี้ไปที่เดียวกันไม่ต้องห่วงอ่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูตรง shop ครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นดีกว่าขั้นแรกก็ให้เราครับผมเดินมาที่ไร่ครับผมอ่ะสำหรับจุดไร่ครับผมมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมอ่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะนี่เราก็พรวนดินแบบนี้วางพืชนิดนึงแล้วก็รดน้ำแบบนี้เลยนะผมอ่ะวิธีการเล่นนะอ่ะก็เมื่อ seed หมดทำไงเราก็เราก็รดน้ำจนกว่ามันจะโตครับอืมก็ประมาณนั้นเลยก็หลังจากโตแล้วเนี่ยเราก็นำผลผลิตที่เราได้ผมนำไปเก็บเกี่ยวแล้วก็ขายตรงนี้ผมดินสามารถขุดได้เนาะแต่นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยขุดแต่เก็บไม่ได้นะอืมถึงเก็บได้มันก็นั่นแหละแล้วนี้เราก็จะรดน้ำไปเรื่อยๆผมจนกว่ามันจะโตครับผมอ่ะเมื่อน้ำหมดถามว่าทำไงเราก็เดินลงน้ำเลยครับผมอ่ะนี่เดินลงน้ำปุ๊บแบบนี้นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนมันโตเลยแล้วกันโอเคผมตอนนี้พืชเราก็โตเนาะนี่ก็ประมาณนี้เลยช่วงแรกเนี่ยอาจจะเล่นยากนิดนึงครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างลำบากกว่าจะพืชมันจะโตนะแต่ว่าผมปรับอ่า random tick speed ไว้ให้อยู่นะครับผมอยู่ที่สิบเนาะไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนั่นแหละโอเคมาเดี๋ยวเราจะเก็บไปขายกันส่วนเมล็ดที่ได้ก็สามารถขายได้ผมแต่ว่าปลูกต่อครับผมอ่ะโอเคเสร็จแล้วของเราก็สามารถเดินไปขายได้ที่ shop แล้วตอนนี้ map ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะผมผมมารีวิวแค่ให้ทุกคนพอเห็นภาพเฉยๆว่า map มันเป็นอะไรยังไงเนาะให้เราเดินมาที่ Farmer Shop ครับผมอ่ะเราก็กด talk ปึ๊บมาไปเลยนี่แบบประมาณนี้ ปึ๊บแล้วก็จะมาโผล่ที่ shop แบบนี้เลยนะครับผมอ่า โอเค ก็นี่จะเป็นที่ขายแบบนี้ผมให้เราเดินเข้ามาแล้วก็สับสวิตช์ลง โอเค ประมาณนี้เลย สำหรับการ rebirth ผมก็จะมีผลต่อการต่อราคาขายแล้วเนาะโอเค สมมติผมจะ rebirth เป็นสักอ่า หนึ่งรอบแล้วกัน อ่าโอเคผมตอนแรกที่ผมอ่าไม่ได้ rebirth เนี่ยราคามันจะอยู่ที่สองนะครับ แต่ว่าเมื่อผมอ่า rebirth แล้วเนี่ย เราจะมาดูราคากัน ก็สองใช่ไหมสองคูณสองก็ได้สี่รอบนี้ราคามันจะเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับผมอ่ะ เห็นไหม ต่อชิ้นหนึ่งอ่ะมันจะสิบสี่ผมส่วนตรงนี้ก็เป็นประตูครับผมอ่ะ ก็ไม่ต้องห่วงเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดมีคนมาทดสอบเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผมว่าทำไมผมถึงออกประตูแบบประตูแบบนี้ครับผมก็คนด้านนอกสามารถเปิดได้นะครับนี่ ปึ๊บ แต่ว่าถ้าเกิดคนสองคนมาอยู่ด้วยกันเนี่ยคนที่เข้ามาล่าสุดจะโดนเตะออก หรือไม่ก็คนที่อยู่ด้านในอยู่แล้วจะโดนเตะออกนั่นเองผมอ่ะก็เป็นระบบการการอ่าปั๊มเงินนั่นเอง โอเคมาเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของ shop กันเลยดีกว่าสำหรับ shop ตัวนี้ก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันนะครับผมบอกไว้ก่อน คือเวลาทำ texture ไอ้พวกเนี้ยยากชิบหายเขาพูดจริงๆคือกว่าจะเขียนเสร็จเนาะใช้เวลาก็สองสามชั่วโมงนั่นแหละอืมทั้งแกะทั้งอะไรด้วยเนาะตัวนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะผมอ่ะ โอเค มาส่วนวิธีกลับก็ยังไม่มี โอเคมาเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกลับเลยแล้วกันนะครับผม อ่าโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงการ rebirth กันเลยดีกว่า การ rebirth ของผมจะเป็นการอ่าปลดล็อกพื้นที่นะครับผมอ่าทำให้เราสามารถเข้าไปยังพื้นที่ตรงนี้ได้ผมอ่ะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย ก็เหมือนปลดล็อกพื้นที่ใหม่ครับผม ซึ่งพืชนะครับผมก็จะถูกปลดล็อกด้วยนะครับผมเวลาเราไปซื้อเราก็จะสามารถซื้อได้นะครับผมอ่ะก็ตอนนี้ยังไม่ทำไม่ใช่ ตอนนี้ยังไม่เสร็จอืม ส่วนถ้าเกิดเรา rebirth ไม่ครบเราจะเข้าไปได้ไหมครับตอบคือไม่ได้ผมนี่ มันก็จะประมาณนี้เลย โอเค ส่วนระบบ skill เนี่ยมันจะมีสองอย่างว่าที่ผมทำขึ้นมาตอนนี้ผมก็จะมีหนึ่งครับผม skill การเร่งการเจริญเติบโตผมอีกนั่นก็คือ skill การพุ่งนะ โอเคมาเดี๋ยวผมจะทำทดสอบ skill ให้ดูกันเลยดีกว่าว่าว่าเป็นยังไงเนาะ นี่ครับผมลักษณะ skill ก็จะ texture skill ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ผมทำขึ้นมาเองนะบอกไว้ก่อนโคตรยากเออกว่าจะคิดได้ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กัน อันนี้เป็น skill การพุ่งนะครับผม นี่คุ้นๆไหมเออระบบไอ้ skill พุ่งเนี่ยเหมือนเคยสอนอะ อันนี้ก็จะเป็นร่องรอยการพุ่งนะครับผมมันก็จะขึ้นให้เราด้วยนะครับผมเพื่อเพื่ออะไรไม่รู้อืมแต่ก็ทำแล้วมันก็สวยดีผมก็เลยชอบผมก็เลยเอามาใส่ นี่ซึ่งอันนี้ผมแบบนี้มีปีกให้ใช้ด้วยนะครับผมพูดไว้ก่อนมีปีกให้ใช้ เออ มาเดี๋ยวผมจะ แล้วเราจะมาดูกันว่าว่าปีกอะมันสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะนอกจากอ่าสวยๆอืม โอเคผมสำหรับปีกแรกเนี่ยก็จะเป็นปีก demon นะครับผมอ่าปีกปีศาจนั่นเองก็มีทั้งหมดสองปีกผมตอนนี้ผมจะทำแค่สองปีกก่อนถ้าเกิดอ่าถึงมัน sub เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะอัปเดตใหม่อีกทีนะครับผมอ่ะสำหรับอันนี้ก็เป็นปีกปีศาจผมเมื่อเราใช้ skill การพุ่งเนี่ย ปีกมันจะกระพือเร็วขึ้นนะผมอ่ะให้เราสังเกตใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวตอนนี้เรา cooldown skill มันรีแบบนี้ค่อนข้าง lag ครับผมสำหรับเครื่องใครที่ไม่ไหวนี่อาจจะเด้งได้เลยนะครับบอกไปก่อน นี่ นี่ครับผมขนาดผมยัง lag อะเออโอเค มาเดี๋ยวเราไปดูอีกปีกหนึ่งเลยครับผม สำหรับปีกนี้ครับผมมีชื่อว่าปีกอ่า angel นะครับผมอ่าก็เป็นปีกนางฟ้านั่นแหละโอเค ก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้เลยเนาะเมื่อเราใช้ skill เนี่ยก็เหมือนกันเลย อ่าปีกมันจะกระพือเร็วขึ้นเนาะโอเค ก็ประมาณนั้นเลยเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูอีก skill หนึ่งดีกว่าผมก็คือ skill การเร่งการเจริญเติบโตนั่นเองไป โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยน skill เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ skill นี้ผมก็เป็น skill การเร่งการเจริญเติบโตเนาะก็มี cooldown ทั้งสิ้นประมาณอ่าหกสิบวินาทีนะผมอ่ะก็วิธีการใช้งานเราก็แค่ก็ปลูกดินปกติเลยเนาะแต่นี่จะพิเศษหน่อยคือ นี่มันก็จะโตประมาณนี้เลยครับผมนี่ แต่ว่าเวลาเราใช้ skill เราจะติดสถานะ slow ครับผมอ่ะเป็นเวลาสิบวินะครับผมก็คือตลอดระยะเวลา skill เลย ก็เหตุผลที่ผมใส่มาครับผมเพราะว่าการ skill มันโกงจนเกินไปนะครับผมอ่ะก็ skill โอเคสำหรับ skill นี้เนี่ยก็ cooldown จะนานกว่า skill พุ่งนิดนึงครับผมเพราะว่ามันเป็น skill ที่โกงเอาจริงโกงอยู่นะก็เนี่ยดูดิ เรารออีกแค่แบบไม่กี่วิเราก็ได้แล้ว เห็นไหม แล้วก็ปลูกใหม่แบบนี้เลย โกงปะโกงดิได้ทุกพืชไม่ใช่ได้เกือบทุกพืชแล้วผมยกเว้นอ่าพืชที่ไม่ต้องใช้น้ำผมไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าผมไม่ใส่ เดี๋ยวมันจะโกงจนเกินไปเนาะอืม โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองอีกรอบหนึ่ง โอเคหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตเปลี่ยนมุมมองแป๊บนึง นี่ ปึ๊บ นี่ผมเราก็จะติดสถานะ slow แบบนี้ครับผมแต่ว่าในระหว่างนี้เราก็สามารถ เนี่ยโกงปะ รอแค่หนึ่งนาทีผมก็สามารถอ่าได้ข้าวได้ผลผลิตแบบรวดเร็วแล้วเนาะไม่จำเป็นต้องรอหกสิบวิแบบต้องรดน้ำตลอดเวลาครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็น texture เนาะนี่ ใส่ปะ <laughs> โอเคผมก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบแล้วครับขอบคุณทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เดี๋ยวแบบนี้ก็จะแจกในเร็วๆนี้แน่นอนครับผมอีก สองสาม อี พี นะครับผมอ่าโอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ